เออ อารุ เออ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  อ่า อ่า หลับไปสักพักนะลูก เดี๋ยวแม่ใช้ชีวิต เป็นเด็กนักเรียนไปสัก หนึ่งวันกันละกัน ตอนนี้ยังเด็กในร่างผู้ชายอยู่ดี ยังใช้กล่องเสียงลูกชายได้อยู่ โอเค
พิซซ่า
อ่า นายน่ะเป็นเพื่อนของชินโดสินะ
Yes sir.
ฉันอาเทน่าแม่ชินโดน่ะตอนนี้เขาหลับไปอยู่
อ๋อ แม่ของชินโดสินะ
ใช่แล้ว ถึงจะออกมาในร่างเต็มมาไม่ได้ก็ตามเดี๋ยวกล่องเสียงโลกพัง
ห้องกองเสียงโอเค
พังนี่ลูกเป็นใบ้แน่นอน
ฮะ
ก็เลยไม่อยากทำร้ายนะ
อ๋อ
มาได้แค่ร่างครึ่งร่างเท่านั้นเอง
นางเต็มไม่ได้
ใช่แล้ว
อันนี้
คัดทิ้งคัดทิ้งเอาใหม่เอาใหม่
โอเคเฮ้ยนายตรงนั้นน่ะชื่ออะไรเหรอเราอะ
เออ
ฮะ
ฮารีนะ
อ๋ออ๋ออันนี้เหรอ
แล้วนายชื่ออะไร
ฉัน ฉันอาเทนาแม่ของชินโดนะตอนนี้เขาหลับอยู่ ตอนนี้เป็นซึมเศร้าจนหลับไปสักพักใหญ่ๆเลยแหละ ไม่ตัด
ฉัน เออแค่มาเดินเล่นนะพูดเล่นๆเดี๋ยวฉันก็ไปหาทำความสะอาดต่อละ
เออ แต่หน้านายมันก็คุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นตอนชินโดหรือเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกัน
เออใช่ฉันรู้จักกับลูกนาย
อ่ะ ลูกเหรอ
ไอ้ยเธอโอ้ย
เอ๊ะงั้นเหรอเคยดูแลลูกฉันเหรอเนี่ย
อะไรนะ
เคยดูแลลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอขอบคุณมากเลยนะ
ก็ใช่
อาริ
ฉันเป็นพ่อบุญธรรมเขา
เออขอบคุณมากที่ดูแล ช่วงนั้นฉันออกมาไม่ได้แหละเพราะพลังไม่ค่อยมีขนาดนั้น
วาดวาด
ทำอะไรได้
วาด
เวลาละ
อาเทนา
หืม
และชินโนลูกคันจะกลับมาเมื่อไหร่
น่าจะวันเสาร์นี้นะน่าจะเตือนแล้วล่ะ
อืม แล้วเมื่อไหร่พวกเธอจะได้เรียนกันเนี่ย
ฮะ
เมื่อไหร่พวกเธอจะได้เรียนกันเนี่ย
ไม่รู้สิ ยังไม่รู้เวลาเรียนของลูกชายฉันเลย
อืม